ไปดูอีกหนึ่งคนนะคะไปไม่ถึงฝั่งฝันการเลือกตั้งเพราะว่าทางกกต.สั่งถอนชื่อคุณก้องเกียรติจากการเป็นผู้สมัครสสพรรคกล้าธรรมเขตเจ็ดจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยว่าเคยต้องคำพิพากษาจำคุกเจ้าตัวบอกว่านี่ไม่เหนือความคาดหมายนะคะบอกว่าเป็นขบวนการหลังจากการเจรจาย้ายพรรคไม่สำเร็จค่ะมีรายงานจากสำนักงานกกต.ได้มีหนังสือแจ้งไปยังสำนักงานกกต.ประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชว่ากกต.ได้พิจารณาเรื่องการวินิจฉัยสิทธิสมัครรับเลือกตั้งสส จังหวัดนครศรีธรรมราชเขตเจ็ดโดยสั่งให้ถอนชื่อนายก้องเกียรติเกศสมบัติจากพรรคกล้าธรรมออกจากประกาศรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งโดยให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชดำเนินการแจ้งเกี่ยวกับตามระเบียบนะคะสำหรับผู้เกี่ยวข้องนั้นตามระเบียบกกต.ว่าด้วยการเลือกตั้งสส สองพันห้าร้อยหกสิบหก และที่แก้ไขเพิ่มเติมทราบโดยเร็วและให้แจ้งสิทธิ์ในการอุทธรณ์แก่ผู้สมัครที่ถูกเสนอชื่อผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับนายก้องเกียรติถูกร้องว่าไม่มีคุณสมบัติในการลงสมัครเนื่องจากมีลักษณะต้องห้ามในการสมัครเพราะเคยต้องคำพิพากษาศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีลงวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จำคุกหนึ่งปีปรับ สามพัน บาทในคดีลักต้นไม้สี่ต้นโทษจำคุกให้รอการลงอาญาสองปีซึ่งขณะนี้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกำลังดำเนินการยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาเพื่อสั่งถอนชื่อนายก้องเกียรติออกจากบัญชีรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้ง ทั้งนี้นายก้องเกียรติได้โพสต์คลิปวิดีโอชี้แจงผ่าน Facebook ส่วนตัวระบุว่ากรณีดังกล่าวไม่เหนือความคาดหมายของตนเองและผู้ใหญ่ในพรรคกล้าธรรมและมองว่ากระบวนการที่เกิดขึ้นเป็นขบวนการภายหลังการเจรจาย้ายพรรคไม่ประสบผลสำเร็จและมีความพยายามที่จะตัดสิทธิ์คุณสมบัติในการลงสมัครรับเลือกตั้งสสรอบล่าสุดซึ่งขณะนี้ผู้ใหญ่ของพรรคฝ่ายกฎหมายและทีมทนายความเตรียมข้อมูลและพยานหลักฐานไว้พร้อมแล้วหากถูกถอดถอนรายชื่อการเป็นผู้สมัครตนมีสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์ต่อศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งซึ่งกฎหมายกำหนดกรอบเวลาไว้ภายในสามวันนับแต่วันที่กกต.มีมติโดยศาลจะพิจารณาคดีโดยเร็วนะคะและนี่คือผู้สมัครของทางพรรคกล้าธรรมซึ่งพรรคกล้าธรรมเองโดยคุณอนุดิษฐ์ออกมาชี้แจงว่าพรรคกล้าธรรมนั้นได้มีการกลั่นกรองผู้สมัครอย่างละเอียดแล้วแต่ว่าพลาดในเรื่องของการถือหุ้นสื่อหลังศาลเพิกถอนสิทธิ์ผู้สมัครสสภูเก็ตโดยบอกว่าชี้เป็นบทเรียนของทุกพรรคส่วนในกรณีของคุณก้องเกียรตินั้นได้มีการยื่นอุทธรณ์แล้วไปที่พรรคกล้าธรรมกันนะคะที่นาวากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพประธานยุทธศาสตร์พรรคกล้าธรรมนะคะกล่าวถึงกรณีศาลฎีกาสั่งถอนชื่อผู้สมัครสสภูเก็ตกรณีครอบครองหุ้นสื่อและกระทบพรรคหรือไม่โดยบอกว่าคุณสมบัติข้อหนึ่งของผู้ที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งสสคือการถือหุ้นสื่อที่เกิดขึ้นหลายครั้งการตรวจสอบโดยคณะกรรมการสรรหาผู้สมัครของพรรคตรวจสอบโดยละเอียดเท่าที่จะตรวจสอบได้แล้วโดยเฉพาะในส่วนบัญชีทรัพย์สินยอมรับว่าทางพรรคยังไม่ได้ตรวจละเอียดรวมถึงการให้ผู้สมัครมาแจ้งเรื่องการถือหุ้นข้อผิดพลาดตรงนี้ถือเป็นบทเรียนให้กับพรรค พรรคกล้าธรรมแล้วก็ให้ให้กับพรรคการเมืองอื่นๆด้วยนะคะโดยบอกว่าเรื่องการถือหุ้นสื่อนั้นอาจมีการถือหุ้นในบริษัทที่มีวัตถุประสงค์สามารถทำกิจการสื่อได้แต่อาจจะยังไม่ได้ทำก็ได้ต้องเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันต่อไปอย่างไรก็ตามเรื่องนี้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.และเป็นสิทธิ์ของผู้สมัครในการยื่นอุทธรณ์ค่ะส่วนกรณีที่กกต.นั้นได้มีมติถอนชื่อนายก้องเกียรติเกศสมบัติผู้สมัครสสนครศรีธรรมราชเขตเจ็ดพรรคกล้าธรรมว่าเหตุเคยต้องคดีทุจริตลักทรัพย์ ที่ต่อมานายก้องเกียรตินั้นบอกว่าเป็นขบวนการกลั่นแกล้งทางการเมืองนาวานาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์ก็บอกว่าเป็นการกลั่นแกล้งหรือไม่นั้นต้องไปดูที่เรื่องของการต่อสู้ที่หนักหน่วงผู้สมัครในแต่ละเขตเลือกตั้งต้องงัดกลยุทธ์เข้ามาต่อสู้เพื่อนำไปสู่ชัยชนะสำหรับนายก้องเกียรติเป็นแชมป์เก่าก็ถือว่าเป็นตัวเต็งดังนั้นเรื่องที่เกิดขึ้นก็เป็นหน้าที่ของผู้สมัครเองที่จะต้องนำข้อเท็จจริงไปอุทธรณ์เพื่อให้รู้ผลว่าเรื่องดังกล่าวนั้นจะนำไปสู่การกลับมาเป็นผู้สมัครสสหรือว่าจะตัดสิทธิ์กันไปเลยนะคะซึ่งก็บอกว่าเราปล่อยให้กระบวนการตรวจสอบทำงานซึ่งเท่าที่ทราบขณะนี้นายก้องเกียรติได้ยื่นอุทธรณ์ไปแล้วค่ะ